สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปกรุงเทพ เพื่อจะไปหาพี่ๆทำในสินนะครับ ไปกางเต็นท์กัน ที่เมืองกาญนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับเดินทางแล้วครับ ตอนนี้ กำลังไปกางเต็นท์กับผู้พี่ๆ คณะเราครับ ใส่ยับใส่ยับ <laughs> ใส่ยับใส่ยับ
สามเสือสายยับ
มาถึงกรุงเทพแล้วก็เดินทางต่อกาญจนบุรี เดินทางจากชลบุรีตั้งแต่บ่ายเพิ่งมาถึงกันเนี่ย นี่พลขับพลขับครับ พี่ต่ายพี่ต่ายนั่งหลังพี่ต่าย โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ที่เมืองกาญเลยครับ
ที่ทางซ้ายเพื่อใช้ทางเลขหนึ่งหมายเลขสามสองสาม
ตอนนี้ตัดเข้าบ้านโป่งแล้วนะครับ แวะโลตัสโลตัส อ๋อนี้นี่มีราคาแล้ว พี่ดำไปไหนพี่
ไข่กระทะไหมไข่กระทะใช่ไหม
ไข่กระทะ
ก็ไข่ใช่ไหม
ไข่ไปแล้วไข่ไปแผงหนึ่งขนมปัง ขาดเนยอย่างเดียวเนี่ย ครบอย่างเสบียงเสบียง นี่เสบียงครับ กล่องแดงๆนี่น้ำยาหยอดตา ยวน สามวันสองคืน โอเค ไปเจอเลย เสบียงครับ ขนขึ้นรถเลย อยู่กันสามวัน เดี๋ยวจดรายละเอียดกันนะครับมามามาตอนมาเติมน้ำมันไปพันห้าซื้อของไป สองพันห้า แต่อยู่กันสามวัน อยากจะอยู่อาทิตย์หนึ่งสามคน <laughs> เออ
ครับผมไปต่อที่ทัวร์พะงาบพะงาบ
ครับถึงที่หมายแล้วครับ
ครับทัวร์พังงาบพังงาบ
ทัวร์พังงาบพังงาบ
น่าจะรอด
นี่เต็นท์เต็นท์
นี่อยู่ไหนกัน
อยู่ในชุดกำมังอ่ะ
ฮะ
ฝนตกหน่อยครับ
คือคือชุดกำมังอ่ะ
ต้องมานอนในศาลา
อ่ะเรียบร้อย
ทัวร์ทัวร์อะไรนะพี่ทัวร์อะไรนะ
ทัวร์พังงาบพังงาบ
ทัวร์พังงาบพังงาบมันจะมาถึง
ตรงกลางมีป่ะ มีวะเนี่ย
จอจอ
มีป่ะ
จอหนังจอหนัง ไม่ได้
จบเลย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ตากผ้านะจอหนัง
จบเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์พระมา
ที่บนพระที่บนพระไม่ใช่บนพระ
นิมนต์พระมา
จบ
ทำบุญ นี่ทำอาหาร
จบเลย แค่นี้จบ
ชื่อแอป
เห็นไหมจะเป็นแอ่ง
ตรงกลางอ่ะ เออ
โอ้โหเป๊ะเลยโอ้โหนี่ทวัน เดี๋ยวนี้อร่อยกันแหละ
กูไม่ใช่พ่อครัว
นี่อะไรพี่น้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำชาบูครับ
ชาบู
ชาบูชิ
ชาบูเข้มข้น
ชาบูชิ
ชาบูชิ
น้ำชาบูดำชาบูสุกี้เข้มข้น
เรามาถึงกี่โมงนะ สามสองสามครึ่ง
สองทุก สองครึ่ง
เดินทางออกกรุงเทพกี่โมง
ทัวยับ
ออกเทพกี่โมงแล้วเรา ห้าโมงครึ่งเหรอห้าโมงครึ่งกับหกโมง
ห้าโมงกว่ากับหกโมง
เห็นมาถึงก็ ตั้งครัวตั้งครัวครับตั้ง
ทัวยับทัวยับ
ถั่วพะงาบพะงาบ
ครัว ตั้งครัวเต็นท์แล้วก็จอหนัง
ว่า สองก่อน
เอาตัวนี้เหรอที่พี่ตั้งกล้องตัวนี้ปะ
อืม
ทัวพังงาบงาบ
ทัวนี่ครับเต็นท์พี่ดำ นอนในร่มเลยครับ เต็นท์ไม่มีหลังคา
เพราะผมไม่เหมือนใครครับ
ปรุงรสชาบู
ชาบูชิ
นี้ ไล่นะ กินกินสุกกินสุกกินสุก
กินสุกฟาร์ม
กินสุกฟาร์ม
ฟาร์ม ด่านมะขามเตี้ย
เดี๋ยวก่อน
โอเคโอเค ตัวตัว น้ำชาบูชาบู
เดี๋ยวปิดไว้หน่อย
ปิดหน่อยเออก็จะโฆษณาเลยให้ไม่มีคนเข้ามาเองนะ
เออใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีโฆษณาเข้ามาหาเอง
นี่ครับง่ายๆครับวันนี้โอเคครับ
ลูกกระเทียม พ่อครัว
มามา พริกอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ดิ
ตัวนี้คีบได้ปะ
ได้
อารมณ์อ่ะ
ไม่ได้ ขาดไม่ได้ เขาขาดพัดลมไม่ได้
บ้านกูว่าบ้านกูยังไม่สร้างเลย
ฮะ
บ้านกูว่า
บ้านมึงรอไปก่อน
คืนนี้กูนอนหนาวเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังนั่นแล้ว
เดี๋ยวนอนเต็มที่ผมนอนตรงนี้แหละ
เออ
ไม่ ไม่ต้องไม่ได้กลางอีก
มึงก็ซุกห้องกูก็ได้ห้องเอกก็ได้
โอ้ยเหี้ยบ้านมึงกลดัง
ตอนแรกบอกว่าแกบอกนอนพี่ต้องบอกว่าไม่นอนพี่ดำอ่ะผมไม่เอาอ่ะ
นี่นะ
เป็นแยกดีกว่า
เนี่ยถ้า ถ้าถ้าเมียนั่นก็ดีว่าเนี่ยมุ้งครอบนะ
ผมก็
เนี่ย
เมื่อกี้ผมจะซื้ออยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยปูปุ๊บมุ้งครอบครอบเลย
ผมจะซื้อเมื่อกี้อยู่
ใช่ฮะ
เออเออ
แล้ว มุ้งเมื่อกี้ผมจะซื้ออยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าไปเที่ยวบ่อยซื้อเต็นท์ดีกว่าครั้งเดียว เต็นท์มันไม่กลางง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วทันสมัยด้วยมีช่องลมช่องแอร์อะไร
อะไรทุบป่ะให้ เนี่ย
หัวหัวพี่เลย
มามาโหมา
ขวดโซดาไง
นี่ไงเออ
ดูนะแล้ว
โอ้
ช่วงช่วงเข้าตั้งแต่ ช่วงปลายปีถึงต้นปีนะผมไปจีนนะ พวกชมรมเต็นท์เนี่ยโอ้โห
เอ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
ทำไม
เสียเสียเสียหมดเสียหมด
ทำไมอ่ะจะเสร็จแล้วใช่
เสียหมดไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องจะเสร็จแล้วไม่ต้องพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ที่ปั่นมีเหรอ
เออ สิ่งที่ปั่นอยู่
อย่างนี้ต้องติดแหลกหลังคาแล้วมีของเยอะ
ไปซื้อที่ปั่นมาไม่เอาเลย
Three, two, one.
ก็มันก้มหัว นี่ครับ สามวันสองคืน
ยับ
ใส่ยับ
สายยับสายยับกับทัวร์พังงาบพังงาบ
ชาบู ถ้าไฟนั่นก็พอมั้งถ้าเปิดไฟนั้นได้อะใช่ แล้วสปอตไลท์เล็กผมอะ ส่องส่องมา อืม ครับเป็นไงพี่ดำ
สุดยอดครับ
สุดยอดไหม
อืม
อืมที่พักเป็นไงครับ
เบอร์กูด
แต่ตอนเช้าเข้าดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีนะ
นี่เอาครับกลางคืนบอกเลยว่า
ไม่รู้ว่าจะตื่นกันไหวหรือเปล่านะครับ
เย็น
น้ำน้ำมะตูมมาสองขวดเต็มๆสองลิตร
นะ
นี่ชาบู เหมือนเหมือนอยู่บ้านเลยครับ
สุดยอด
มีหนังปอโปสเตอร์
บอกให้เลยสุดยอดครับ
สายยับ กับทัวร์พังงาบพังงาบ
พงวบงาบงาบ อ่า ครับ
อะไรนะ อี พี หนึ่งนะ
อี พี หนึ่ง อีพีหนึ่ง
นี่คืออย่างนี้
เรา ใช้กล้องมือถือไปก่อนนะ
เดี๋ยวเราสปอนเซอร์เข้า
รอสปอนเซอร์ก่อน เดี๋ยวรอเผื่อมีคนร่วมทางเยอะ นี่กินไม่พูดไม่จาเลยครับ พี่ดำ
หิว หิวครับ ครับ อร่อยจริง
<laughs> อ่า สดที่เห็นเลยครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำซุปกันนะ
อ่า
น้ำซุปชาบู
ชาบู
ชาบู
อ่า
<laughs>
อ่า very good
โอเคโอ้ยกูด ยามดึกยามดึกครับลองท้องก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เดี๋ยวไปดูพี่ต่าย พี่ต่ายกางเต็นท์กันครับ นี้เต็นท์พี่ดำ นอนในร่ม
ไม่กันครับไม่กัน
นอนนอนในร่มครับ
เต็นไม่กันครับ
บรรยากาศบรรยากาศนี่นอนในโดมในโดมหน่อย เช้าน่าจะน่าจะหมอกเยอะ อันนี้เต็นท์เต็นท์ผมครับ เต็นท์ลุงเอกกินแหลก นี่ต่ายกำลัง วางแลนด์มาร์ค สีเขียวเหนียวซับ <laughs> น้ำเข้าพี่อ๋อมีสองชั้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ครับเต็นท์ผมเต็นท์ผมนี่ เดี๋ยวกลับไปต้องต้องจัดซะหน่อยละเต็นท์สีดำ แล้วก็ option ดำนะโต๊ะเตอะดำหมด
ใช่
เรียกยุงดิพี่ต่ายบอกเรียกยุงดิ <laughs> อ๋อนี่ครับบรรยากาศ
ของมันต้องมี
ดึกจะไม่ค่อยเห็นอะไรครับตอนเช้าเดี๋ยวว่าถ่ายถ่ายให้ใหม่ ไม่ใกล้เหรอพี่อ๋อไกลไป อ๋อจะตั้งโต๊ะได้ใช่ไหม
อ่าไว้ให้น้ำมันไหลลง
เฮ้ยไม่ต้องกางไอ้นี่
เอาเอาเสือนี่มาเสือพี่พี่
ไม่ต้องกางหลังคาเลย
ใต้เสือนิ่มผมอะเสือนิ่มผมอะปูได้นะ
แม่มันดูมันมันบอกไม่ให้กลางหลังคา
เฮ้ยไม่ต้องกางหลังคาเลย
มีหัวเปียกอะหลังคาพี่กามีหัวเปียก
มีนอนแข็งอ่ะ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ นี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ มานั่ง นั่งนี้ได้นะจริงแล้วนั่งเรานั่งนี้ได้นะ ฮะพี่ได้นะ
ได้
เยอะดีนะบรรยากาศหนาวๆเนี่ยผิงไฟได้ครับ
ฟิวดีเลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่ที่นี่
ตูลูแซมบาล
จุคน
ู
จุคนได้ประมาณสิบห้าเต็นท์ พอเดี๋ยวมันจะแน่นไป อืมโอเคครับ มีอยู่ตอนดึกตอนดึกครับนี่ เรายังไม่หยุดกิน สายจอใหญ่ละ
หายยับ
เมนูเมนูเมนูใส่ยับใส่ยับ
เมนู
ดึกแล้วก็ มีอะไรก็ใส่ลงไปในกระทะ
ไก่ ไก่ยับคนเหงา
ใส่ยับ อาหารนี่เหลือๆครับซื้อมากินเหลือ
สามสหาย สามสหายยับ
ๆนี่นี่เชฟเชฟ
เทียบไป
เกลือนี่อะไรพี่ใส่นี่เกลืออะไร
เทียบ
เชฟกระทะหลุด
เชฟจะเกลือเกลือแล้วที่ใส่
เกลือฮิมาเรียน
นี่เป็นไง นี่ถ้าไม่ได้เชฟนี่ไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
ใช่
แน่นอนแน่นอนครับ
ทำอย่างนั้นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ
แหลกได้ก็แหลกแหลกไม่ได้ก็ไม่ต้องแหลก
ก็ต้องแหละเพราะที่จะได้กิน
อ่าแล้ว น่ากินมาก
เนยเนยเนย
เดินทางมาไกลแล้วก็ไม่มีพักครับเต็มที่
ไม่ยับไม่ใช่เรียก
จะมาสำรวจสถานที่ก่อนเดี๋ยวหลังชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมา หอมนะ หอมไหมเออหอมเนย
หอมเลย
เนยกระเทียม นี่เอาขนมปังโปะที่กินได้เลยนะ <laughs> ปัง
บ้างเขียด
ปังกระเทียม
เอาไส้กรอกใช่ไหม
เออไส้กรอกอะได้เลยนะพี่
เมนูง่าย
อืม แจ๋วเลยอะ พริกไทยกันพี่ต้องใส่ไหม
ๆใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใช่ไหม
ใส่พริกไทยดำ
หอมพริกไทยดำอ๋อไง
ใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำเกลือฮิมาลายัน ฮิมาลัย
คืออะไรนะ
หอม
ฮิมาลัยฮิมายันนี่เลย
นี่ ถ้ากล้องนี่รับกลิ่นได้นี่ รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเชฟกระทะเหล็กให้ดู พร้อม
อ่า โอ้โห เดี๋ยวก็จะไม่ได้กินซะแล้ว โอเคแล้วตาลาตรีนี้ยาวๆครับ เชฟครับ เชฟ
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 เชฟกระทะหลุด
<laughs> ควงเงียบๆ
ครัวพะงาบพะงาบ
ตัวพังงาบพังงาบคือพังเงือบพังเงือบ
ตัวเพิ่งเพิ่งเชฟกระทะเลย
อ๋อ
สุดยอดครับสุดยอด หอมฟุ้ง
หอมยังวะ
หอมเนาะ
หอม
พริกไทยหน่อยพี่พริกไทยหน่อยพริกไทยหน่อยพี่พริกไทยหน่อยพริกไทยหน่อย นี่ดูนี่ดูโอ้โหดูนี่ มืออาชีพมืออาชีพ
ไม่เมาทำไม่ได้นะ ไม่เมาทำ
โอ้โ
สปอนเซอร์ต้องเข้าเลย
ไม่ได้
ห
นะสปอนเซอร์ต้องเข้าเลยนะพริกไทยดำ
ปะเธอแล้วเข้านะ
ไม่เมาทำไม่เมาทำไม่ได้นะ
โอ้โห โอเคครับ ไปคืนนี้ยาวๆคืนนี้ยาวๆน่ากินไหมครับ
พร้อมครับ
มา เดี๋ยวจะไม่ได้กินดี โอเค
รู้กลิ่นหอมอ่ะ
หอม อ๋อเมนูตอนดึกครับ น่าทานไหม